แฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ วันเสาร์ที่ 13 มิถุนายน 2563 ครับ 6:38 น.ครับผมอ่านหนังสือพิมพ์มติชนหน่อยครับ ขอบคุณมติชนนะครับ ผมอ่านรีวิวให้กับแฟนรายการทุกท่านแล้วก็อ่านให้กับตัวเองด้วยนะครับ มาดูกันเลยครับ ผมไล่ลงมาเลยแล้วกันนะครับจากด้านบนนะ16 มิถุนายนถกเปิดบินข้ามประเทศนะครับเคาะ Travel Bubble นะครับ จีนฮ่องกง ยุ่นโสมอบ4กระทรวงสรุปภูเก็ตเปิดสนามบินวันนี้เลยนะครับศักดิ์สยามช่วยอย่างนะครับ ก็ Travel Bubble คือการจับคู่ประเทศนะครับ สมมุติไทยเที่ยวกับจีน เรากับ ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะครับ คาด เดี๋ยวนี้ก่อน พวงมาลาพระราชทานครับ พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน พวงมาลาหลวง พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรม ราชชนนีพันปีหลวงและพระนางเจ้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางหน้าหีบศพ นายศรัณยู วงษ์กระจ่างนักแสดงและผู้กำกับภาพยนตร์ณศาลาเศรษฐีวัดนาคปรกเขตภาษีเจริญครับ12 มิถุนายนนี้ครับ คาดแผนฟื้นฟู รถไฟไทยครับสรุปมิถุนายนนี้ศักดิ์สยามจี้ข้าราชการกล้าทิ้งข้อจำกัดนะครับ สั่งเลิกเคอร์ฟิวดริงก์ในร้านได้นะครับ15 มิถุนายนปล่อย บิ๊กล็อตเฟส 4 ผับ บาร์โอเกะอ่างแห้ว คอนเสิร์ตจำกัด5ตารางเมตรต่อคน ย้ำเข้ม9มาตรการคุมโควิดชดเชยวันสงกรานต์ยังไม่เคาะครับ18วันไทยไร้ติดเชื้อในประเทศครับ ปั้นแพลตฟอร์มฟู้ดทรัคกระตุ้นนักชิมพยุง SME ครับ ดึงราคายางครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ลงนาม เป็นประธานพิธีลงนามความร่วมมือในการนำอุปกรณ์การผลิต การจราจรผลิตจากยางพาราไปใช้ในหน่วยงาน รัฐระหว่างนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคมและนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีเกษตรที่ทำเนียบรัฐบาลฮะ DSI ส่งฟ้อง Forex 3 คดีพบดาราเอี่ยวนะครับพบดาราเอี่ยว พลังประชารัฐกรุงสอราวเดียตั้ง6กลุ่มสส ของประชาธิปัตย์ โผพบพีรพันธ์อุด้าปลื้มใต้ให้กำลังใจ ปมร้องฮู้ ป้อมร้องฮู้ปมชงนั่งนายกป้อมร้อง ฮู้ฮู้ ถูกชงนั่งนายก พุทธิพงษ์เมินสสกทมพลังประชารัฐย้ายกวนลั่น ไม่เชื่อปรับครม.จากการจับกลุ่มนะครับแห่ชูป้ายกำลังใจจุรินทร์ลงใต้ ยันเคลียร์ปัญหาในพรรคแล้วนะครับ อันนี้เร่งสืบสวนครับตัวแทน สหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาประเทศไทยทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ด้วยการผูกโบ สีขาวบริเวณทำเนียบรัฐบาล ประณามกลุ่มผู้ก่อเหตุและพร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งสืบสวนความจริงกรณีอุ้มวันเฉลิมศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์ นักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่พัก ในกรุงพนมเปญ เมื่อวานนี้ครับ ปลดล็อกเฟส 4ครับปลดล็อกเฟส 4ก็มีโรงเรียนนานาชาตินะครับเว้นระยะห่างนะครับ ภัตตาคารสวนอาหารโรงแรม ร้านอาหารดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้แล้วนะครับ ยังห้ามผับบาร์คาราโอเกะครับการจัดอบรมทำได้แล้วครับงานเลี้ยงอีเวนต์เปิดตัว แสดงคอนเสิร์ตได้แล้วครับ คอร์ส อันที่4นะครับก็คือ สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยเด็กศูนย์เด็กเล็ก เด็กรับเลี้ยงเด็กนะครับ5ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอันนี้ได้นะครับ6 การขนส่งสาธารณะทุกประเภทเริ่มวิ่งได้นั่งติดกันได้2ที่นั่งเว้น1ที่นั่งครับ7กองถ่ายหนังรายการโทรทัศน์ทุกแผนกไม่เกิน150คนสปาออนเซ็นอบตัว ได้แล้วนะครับ ยกเว้นอาบอบนวดนะครับ8สวนสนุกสวนน้ำ สนามเด็กเล่น สระว่ายน้ำได้ครับ9สนามกีฬากลางแจ้งโรงเรียนต่อสู้ โรงยิมสถานที่ออกกำลังถ้าจัดแข่งขันต้องไม่มีคนดูนะครับ10ก็คือศูนย์สาธารณะและออกกำลังกายเพื่อออกกำลังกายลักษณะ กลุ่มนะครับ11โรงมหรสพตู้เกมเครื่องหยอดเหรียญ ในศูนย์การค้าไม่เกิน2คน 2ชั่วโมงต่อคน อันนี้ร้องทบทวนนะครับกลุ่มเครือข่ายความเป็นธรรมนายแพทย์ชาญชัย จันทร์วรชัยผอ.โรงพยาบาลขอนแก่นยื่นสื่อถึงนายประยุทธ์พึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพื่อให้ทบทวนการ ย้ายการสอบวินัยนายแพทย์ชาญชัยกรณีถูกกล่าวหาว่ารับเงินบริจาคโรงพยาบาลโดยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีสาธารณสุขเป็นผู้รับหน้าทำเนียบรัฐบาลครับ กรรมการนัดสอบ โรงพยาบาลรับเงินนะครับโอเคบริษัทยา ไปดูหน้าในครับหน้ากากยังจำเป็น กรมควบคุมโรคได้สำรวจความคิดในช่วงประชาชนในช่วงเฟส 3นะครับนี่ฮะ การใส่หน้ากากผ้าป้องกันตัวเองยังจำเป็นนะครับบิ๊กตู่ยกเลิกเคอร์ฟิวปลดล็อก เปิดเฟส 4 ครับเริ่มวันที่ 15 นี้ครับเฟสรายการครับ อันนี้พูดถึงเฟสสุดท้ายนะครับรัฐบาลปลดล็อกเฟส 4 ไฟเขียวกิจการร้อนความเข้มสูงอีกระดับนะครับ ยกเลิกเคอร์ฟิวแล้วครับแฟนรายการวันที่ 15 นะครับแต่ยังไม่เลิกพรกฉุกเฉินนะครับ หน้า 3 ครับหน้า 3 ต้าวันเฉลิมกลายเป็นประเด็น กลายเป็น กระแสสากลเป็นกระแสโลกครับ กลายเป็นกระแสโลกไปแล้วนะครับหลังจากโดนอุ้มไป จากสื่อหลักสื่อออนไลน์สู่สื่อกระแสหลักภายในระยะเวลารวดเร็วนะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามิอาจกล่าวได้ว่าไม่รู้จัก วันนี้นายดอนปรมัตถ์วินัยมิอาจยืนยันได้แล้วว่าไม่รู้จักเพราะกรณีต้าวันเฉลิมกลายเป็นกระแสระดับโลก ไม่เพียงแต่องค์การสิทธิมนุษยชนระหว่างชาติให้ความสนใจแม้กระทั่งสหประชาชาติก็หยิบมาประเด็น ขับเคลื่อนทวงถามถามหาความจริงถามหาความเป็นธรรมครับ มาสแกนดูนี่หน่อยครับ พลังประชารัฐ หน้า 5 นะครับ ท่วมอุโมงค์อันนี้ท่วมอุโมงค์ที่ โคราชนู่นนะครับ บินข้ามประเทศนะครับ ศักดิ์สยามจับมือเฉลิมชัยแก้ยางครับนายกปลื้ม ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ร่วมมือนะครับใช้น้ำยางทำถนนช่วยเกษตรครับ ช่วยเกษตรนะครับหวังลดอุบัติเหตุสร้างรายได้4กระทรวงหารือ Travel Bubble นะครับ เล็งกลุ่มนักธุรกิจผู้ป่วยมารักษานะครับกตพ.นัดถกสายการบิน16 มิถุนายนเนี่ยครับคือสำนักงานการบินพลเรือนนะครับ วันนี้ครับเปิดสนามบินภูเก็ตนะครับแฟนรายการคมนาคมสั่งเปิดสนามบินภูเก็ตเงินไหล สู่เศรษฐกิจ 1-2 แสนล้าน GDP ติดลบต่ำกว่าประเมินนะครับ จัด3แพ็กเกจเที่ยวปันสุขอสม.เมื่อวานนี้ก็บิ๊กแดงนะครับเป็นประธาน วันการบินพลเรือนทหารบกนะครับทอ.จัดครบรอบ100 ปีพระบิดานะครับ100 ปีพระบิดา พระบิดาก็คือ เป็นครบรอบ100 ปีการทิวงคตของจอมพล พระบาทสมเด็จ สมเด็จพระบรมพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถครับพระบิดาแห่งกองทัพอากาศนะครับ นี่ฮะนี่คือเจ้าของวังบางขุนพรหมเลยเอ้ยไม่ใช่ฮะ วังปารุสกวันครับ นี่เรื่อง หน้า 6นะครับขวัญใจสื่อครับ นายกรินทร์สารสินนะครับ ประธานคณะกรรมการสภาหอการค้าไทยนะครับระวังมาแวร์ใน Android สอดแนมข้อมูล การออกแบบเมืองอัจฉริยะ ช่อง 9 ช่อง 9 นี่ที่ทำงานเก่าผมครับ MCOT MCOT บริษัทอสมทจำกัดและ MCOT แจ้งผลประกอบการไตรมาส 1ครับขาดทุน877ล้าน โอ้โห นี่ระวังตามการบินไทยไปนะครับทำเป็นเล่นไป ตามการบินไทยตามขสมก.โอ้โห อันนี้ก็โดนโซเชียลมีเดียนะครับแฟนรายการ ส่วนหนึ่งด้วย รอสิทธิพระราชทานพวงมาลาวางหน้าศพตัวศรัณยูครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ อุทยานแห่งชาติกุยบุรีครับตรวจสอบช้างป่าเพศผู้ไม่มีงาตายมาแล้ว2วันครับ ตามลำตัวมีกระสุน ลูกซองฝังหลายจุดนะครับอันนี้พูดถึงคดีโรงพยาบาลรับเงินคดี Forex คดี Forex อันนี้น่าสนใจนะ คดี Forex อันนี้น่าสนใจมากๆครับ พอดีผมทำ สำนักงานทนายความกับเพื่อนนะครับก็ต้องศึกษาข้อกฎหมาย พอสมควรเหมือนกันนะครับ คดี Forex บินข้ามประเทศนะครับ ชี้ท่องเที่ยวส่งสัญญาณฟื้นตัวนะครับแพ็กเกจ ภาษีฟื้นฟูกิจการคลังใจเยียวยาครบแล้วปรับเลื่อน ภาษียาเส้นธรรมนัสขอหมื่นล้านช่วยเกษตรกรครับขุด 6,000 ล้านบ่อน้ำบาดาลเพิ่มเติม แบงก์ชาติประกาศสถานะทางการเงิน นะครับ บอกเป็นหนี้สิน 1.6 ล้านล้านนะครับกลต.ตั้งถกกองทุนอุ้มตราสารนะครับ ผุดทรัสต์ขายให้นักลงทุน ขายให้นักลงทุน อันนี้ปั้นแพลตฟอร์มฟู้ดทรัคกระตุ้นนักชิม พยุง SME ครับ อันนี้คุณจุรินทร์ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยนะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รับดอกไม้จากสมาชิกพรรค และประชาชนที่มาให้การต้อนรับในการภารกิจ ปฏิบัติภารกิจที่ภาคใต้นะครับสงขลา อ้าวหน้าหนึ่งครับพลังประชารัฐบิ๊กป้อมร้องอู้หูร้องหูถูกชงนายกนะครับ พุทธิพงษ์เมินเดียขนสสตีจากนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าวัฒนยาวงศ์โอภาสีนะครับนี่ภรรยาเจ้าของเนชั่นนะครับสสบัญชีรายชื่อ ยังยืนยันว่ายังทำงานร่วมกันและยังประชุมสภาผู้แทนราษฎรร่วมกัน นะครับส่วนการมองว่าภาพสสกทมแบ่งแตกเป็น2กลุ่มกลุ่มที่อยู่กับนายพุทธิพงศ์มี7คนและกลุ่มที่อยู่นางสาว วัฒนยา5คนยังไม่มีต้องดูกันไปยาวๆนะครับ ลั่นไม่ใช่เจ้าของชีวิตใครไม่เชื่อ ปรับครม.จากกลุ่มนะครับ มาดูทางด้านซ้ายนิดนึงนะครับกรรมาธิการเรียก9หน่วยงานแจงปมวันเฉลิมตั้งคณะทำงานตรวจสอบหมู่มากลับมาตรงนี้ ไม่เสียใจ เป็นสิทธิ์ให้เกียรติคุณพุทธิพงศ์กล่าวนะ คุณวิคมบอกว่ายอมรับเป็นคนทาบทามและเป็นคนชวนสสของผู้สมัครกทมเกือบทุกคนมาเอง ไฟฟ้าดับรับยูรินที่สงขลานะครับ ยืนยันปัญหาภายในเคลียร์แล้วปัดกระเพื่อมในพรรคนะคุณจุรินทร์สัมภาษณ์ปัดกระเพื่อมนับพัน ที่อีสานอยากเข้าประชาธิปัตย์นะครับ เปิดบัญชีทรัพย์สินจรัญภักดีธนากุลรวย184ล้านนะครับ อันนี้พูดถึง5ศาลรัฐธรรมนูญนี่พ้นจากตำแหน่ง นุรักษ์มาปณีตพ้นจากตำแหน่งแจ้งทรัพย์สิน มี32ล้านหนี้สิน300,000นะครับจรัญภักดีธนากุลและคู่สมรส มี200ล้านนะครับ หนี้สิน22ล้าน รวมทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน184ล้านครับโอ้โห โอเคครับ ไปต่อนะครับแฟนรายการปชป.ไม่จบสอเล้าไม่เลิกนะครับ ฟื้นฟูรถไฟไทย ค้านโรงไฟฟ้าต้านค้านโรงไฟฟ้าครับ อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับรวมตัวต่อต้านโครงการ ก่อสร้างโรงงานไฟฟ้าครับ อ่ะต่อครับพลังประชารัฐยังมีต่อนะครับแฟนรายการครับ อ่ะก่อนไปพลังประชารัฐนิดนึง ดูทางซ้ายนี่ก่อนครับสุวัชชูอาจารย์โต้งอาจารย์โต้งคือไกรศักดิ์ชุน อาจารย์ไกรศักดิ์ชุนวรรณนะครับนักวิชาการประชาธิปไตย กุนซือแปรสนามรบเป็นสนามการค้า สนท.บุกทำเนียบ ชู3นิ้ว ผูกโบขาวนะครับ หัวเว่ย มอบหน้ากากอนามัย 500,000 ชิ้นนะครับดูต่อพลังประชารัฐกรุงนะครับ6 สสดอดกินข้าวพีรพันธ์นะครับรายงานแจ้งว่าในช่วงเที่ยงวันที่11นะครับมีสส และอดีตสสประชาธิปัตย์มีสสและอดีตสสประชาธิปัตย์รวม6คนได้แก่ นางสาวรังสิมารอดรัศมีนะครับนางกันตะวัน ตันเถียน กุลจัญญาวิวัฒน์สสพังงานะครับนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลสสนครศรีธรรมราชนายชุมพลจุลสายสสชุมพร นางสาวบุญธิดาสมชัยสสอุบลราชธานีและนายเอกนัฏพร้อมพันธ์อดีตสสกทมเดินทางมาพบนายพีรพันธ์สาริตวิภาส ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับคาดเป็นการมาพูดคุยเพื่อสนับสนุนจากนายก พร้อมเปิดทางร่วมงานการเมืองกับพรรคพลังประชารัฐในอนาคตครับผม พีรพันธ์มีความสุขไม่หวนกลับประชาธิปัตย์นะครับอภิสิทธิ์ปัดเอี่ยวป่วน ประชาธิปัตย์นะครับนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์รายการหน้าหนึ่ง ที่เมืองไทยนะครับทางสถานีนิว18ว่าการรวมรายชื่อกรรมการบริหารพรรคเป็นตัวหัวหน้าพรรคได้ทราบข่าวจากสื่อมวลชนแต่ไม่ทราบว่ามีการเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับ เพื่อไทยชี้รัฐธรรมนูญ 60 ละส่ำครับชุมสายศรียาภัยรองโฆษกพรรคเพื่อไทยขณะกล่าวว่าขณะนี้นักการเมือง และพรรคการเมืองในพรรค มีความอ่อนแอและขาดเป็นเอกภาพนะครับโฆษก กลาโหมโต้ปมปกปิดข้อมูลนะครับ ยันเปิดเผยตรงไปตรงมาโรมค้านต่อพรก.ฉุกเฉิน โรมค้านต่อพรก.ฉุกเฉินนะครับหน้า10ครับหน้า10อันนี้ ตำรวจกองปราบ การกระทำความผิดค้ามนุษย์นำกำลัง จับนายหน้าค้าประเวณีเด็กในพื้นที่จังหวัด กาญจนบุรีจะส่งให้ลูกค้าโรงแรมนะครับคุมตัวผู้ต้องหาได้6คน ยกเลิกเคอร์ฟิวครับบิ๊กตู่ปลื้มไทยเจ๋งสู้โควิด 15 มิถุนายนเลิกเคอร์ฟิวทั่วประเทศครับ ดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้นะครับอาบอบนวดยังไม่เปิดนั่งติดกันบนเครื่องบินได้ ร้านนั่งดื่มดนตรีสดเปิดได้เอาดีใจด้วยครับ ไร้ป่วยแล้ว18วันนะครับยังไม่เคาะ หยุดผ่อนส่งสงกรานต์ย้ำฟิตเนสจำกัด คนใช้บริการนะครับโคราชผ่อนผันไก่ชนมวยไทย บราซิลป่วยตายทำสถิติอีก ยุโรปประท้วงหวั่นโควิดแผ่ซ้ำ นะครับ มะกันติดเชื้อเพิ่มเตียงเริ่มไม่พอแอฟริกาน่าห่วง เชื้อแพร่หัวเมืองนะครับจีนพบผู้ป่วย1ราย จีนพบผู้ป่วย1รายนะครับ หน้า11ทรัมป์ค้านใช้ยาแรงปฏิรูปตำรวจนะครับมะกัน คว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ ICT แล้วก็ คุณสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับแหมกำลังมีความสุขฮะ แฟนสาวของคุณสามารถ วัย26ฮะห่างกัน31ปีครับ31ปีคุณสามารถ58นะครับ นี่ก็เป็นแชมป์โลกในวัย ที่ช่วงนี้ผมเป็นวัยรุ่นเลยนะครับ คุณสามารถ ฝีมือมวยไทยนี่สุดยอดมากเป็นแชมป์โลกด้วยนะครับ WBC 122 ปอนด์ คือเรียกว่าคุณสามารถนี่เก่งทั้งมวยไทยแล้วก็มวยสากลนะครับ ฉลอง 118 ปีวิถีใหม่จัดนิทรรศการออนไลน์ผ่านเว็บกรมชลประทานนะครับ ขรรค์ชัยสุจิตยกวงไล่หาจากโรคระบาดใน ประวัติศาสตร์โลกถึง New Normal ยุคอยุธยาครับ วงแพรวเปิดทำนองชีวิตศิลปินยุคโควิด ทำไมถึงทำกับฉันได้จนกลายเป็นส่วนเกินอันนี้เป็นประวัติเพลงนะครับน่าสนใจดี คุณดาวใจไพจิตรผมยังจำได้ครับเพลงนี้ ทำไมถึงทำกับฉันได้ เกมใหม่ SCB ทำไมต้องโรบินฮูดอันนี้น่าสนใจนะ เกมใหม่ SCB ทำไมต้องโรบินฮูดเป็นแอปที่เอามาสู้กับGrab หรือว่า Panda Line Man พวกนี้นะครับ ขาหมูปลาเค็ม ว้าว ที่ไหนนี่ น่าไปชิมจัง ขาหมูปลาเค็ม อ๋อ นี่เป็นสูตรครับ เป็นสูตรนะครับแฟนรายการ เป็นสูตรอาหารนะครับ โตโยต้างัดทีเด็ด Revo Fortuner ใหม่นะครับ ผู้หญิงเก่งธุรกิจญี่ปุ่นมุ่งมั่น ในสังคมชายเป็นใหญ่ เป็นหนังสือนะครับ เป็นหนังสือของที่ไหนเอ่ย มติชนบุ๊คครับ โอ้ หนังสือเล่มใหม่ของมติชนครับ ต้องซื้อครับ มติชนทำหนังสือดีๆครับแฟนรายการ นี่เขาพูดถึง เป็นหนังสือที่เปิดมุมมองถึงวิถี ของผู้หญิงญี่ปุ่นที่พยายามมุ่งมั่นในธุรกิจและก้าวสู่ความสำเร็จของชีวิตนะครับ เขาบอกว่าคนนี้มีเคส เขาบอกว่าเลือกกรณีผู้หญิง 14 คนนะครับ ที่บทบาทรูปแบบแตกต่างกันไป ทั้งในธุรกิจพันล้าน ด้วยสองมือใช้ใจและไฟในการทำงาน พลิกกิจการครอบครัวนะครับ ก็มีโยชิเกะ ชิโนฮาระ ผู้ก่อตั้งบริษัทจัดหางานเทมโฮลดิ้ง เธอคือสาวออฟฟิศธรรมดาที่กลายเป็นนักธุรกิจพันล้าน เธอร่วมงานด้วยแนวคิดผู้หญิงน่าจะทำงานเลี้ยงลูกไปได้ ซึ่งปัจจัยทำให้ตอบโจทย์ความต้องการของญี่ปุ่นนะครับ ขณะที่ชิกะ ซิสึโนดะทำหลักเศรษฐกิจแบ่งปันการสร้าง งานสร้างคนด้วยแอปพลิเคชัน Anytime จ้างผู้ช่วยผู้ทำงานนะครับ ชั่วคราวเตือนใจ ให้เธอมีความวิตกกังวลน้อยลง ลงมือทำให้มากขึ้นนะครับไปลองหาอ่านกันนะครับ ผู้หญิงเก่งธุรกิจญี่ปุ่นครับผม หน้า 17 ครับบจท.ลุย แก้ปัญหาเหลื่อมล้ำกระจายที่ทำกินบรรเทาทุกข์เกษตรนะครับ หน้า 18 สู้วิกฤตโควิด -19 คนละมือระดมทุนน้องอิ่มช่วยปิดเทอมนะครับ มอกีวี นิวซีแลนด์สิเนาะ มาลากีวีใช้เทคโนโลยีอวตารสอนพยาบาลผ่านโปรแกรมเสมือนจริงครับ หน้า 19 ครับ หน้า 19 เป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตครับ อีสานเหนือป่วยมะเร็งตับมากสุดชี้เหล้าปลาร้าปลาจ่อมตัวเร่งนะครับ เทกระจาดเศรษฐกิจเงินกู้เศรษฐกิจ4ล้านได้อย่างไรนะครับ หน้า 20 เคาน์เตสแห่งเวสเซ็ก เข้าใจดัชเชสมอร์แกนหลังร่วมชีวิตราชวงศ์นะครับ เกรซนลินทร์เป้าหมาย เพื่อสังคมหมวด Social Distancing Fashion ช่วงโควิด -19 นี่หน้า 20 นะครับแฟนรายการครับ ก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ฝากร้านขายสินค้าออนไลน์ของผมใน Shopee ด้วยนะครับ ในใต้คลิปนี้ครับแฟนรายการ มีสินค้าขึ้นการบินไทยนะครับ มาสก์หน้าใยไหมทองคำสับปะรดอบแห้งลำไยอบแห้งนะครับ สั่งซื้อได้ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ขอบคุณมติชนด้วยครับ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง และกดทั้งหมด เพื่อได้ชมคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปครับ ผมชีพธรรมคำวิเศษ สวัสดีครับ